ลูแปงเล่นน้ำอ่ะ นี่น้องอยู่นู่นนะ น้องตกใจอ่ะเฮ้ยลงลงอะลงอะลงอะร้อนนะ ร้อนนะอ่ะเดี๋ยวซูโม่มา ซูโม่ลูแปงอย่าทำน้องตกใจดิ น้องกลัวนะ อ๋อหนูร้อนนะหนูร้อนนะ ซูโม่จะไปไหนอีก กินน้ำเป็นมันอ่ะ ดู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  ดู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 มันเล่นไม่ให้น้องเล่นเลยนะ ระวังอ่ะน้องตกใจเลยนะสะบัดขนนะ เออ ชอบนะชอบนะร้อนนะ เฮ้ย ลูกแปงร้อนนะเดี๋ยวเป็นหวัดนะลูก อืมเล่นน้ำอ่ะเล่นน้ำอ่ะชอบใหญ่ชอบใหญ่ หืม ไม่ได้ให้เล่นบ่อยนะ เล่นแล้วชอบเป็นหวัดนะ อันนี้ก็เห็นร้อนร้อนก็ ให้เล่นหน่อย เดี๋ยวได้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 ชอบชอบชอบเดี๋ยวก็ซื้อมาหนาว น้องนู่นน้องตกใจน้องไปนู่นแล้วน้องก็อยากเล่นด้วยนะแต่น้องตกกลัวนะเวลาลูแปงสะบัดขนนะ นั่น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 เล่นหน่อยเดียวเลย พอยัง หนาวแล้ว พอละ พอยัง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะ หลังจากนั้นก็ออเดอร์มาเล่นน้ำเสร็จก็ต้องกิน ข้าวกันนะ มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวก็ เล่นให้พอดีพอดีดูแปงนะ เดี๋ยวก็ป่วยอ่ะไอ้หนู เดี๋ยวก็ป่วยอีกอ่ะเดี๋ยวต้องกินยาขมๆนะ เอาไหม ดูดูดูสั่นสั่น สั่นแล้ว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 ไอหมานี่สั่นแล้วสั่นแล้ว เออ ไอตัวเล็กนี่ไม่ได้เล่นน้ำกับเขานะไอลูแบงไอลูแปงมันสะบัดน้ำใส่นะ <laughs> ดูสั่นละสั่นละ โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม